หลังจากที่ท่านชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปที่เริ่มการส่งข้อความได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีชื่อในรายการข้อความชื่อผู้ต้องขังอยู่ในรายการข้อความแล้วนะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปนะครับตรงชื่อของเขานะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มดินสอ มุมล่างด้านขวานะครับ ตรงนี้เนี่ยท่านจะได้ไม่ต้องกรอกชื่อผู้ต้องขังซ้ำใหม่อีกรอบนะครับหรือถ้ายังไม่มีชื่อตรงนี้นะครับไม่มีชื่อในรายการตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่เริ่มการส่งข้อความนะครับ บรรทัดที่2นะครับด้านบนนะครับเริ่มการส่งข้อความ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เริ่มการส่งข้อความ ขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะมี3ขั้นตอนด้วยกันนะครับในการส่งข้อความท่านก็ต้องกรอกข้อมูลของผู้ต้องขังก่อนนะครับชื่ออะไรใส่ลงไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับเลขประจำตัวผู้ต้องขังถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับถ้าไม่ทราบไม่ต้องใส่เลย นะครับ ระบุเรือนจำนะครับ ถ้าท่านซื้อของ เรือนจำไหนนะครับมันก็จะขึ้นเฉพาะเรือนจำนั้นนะครับจะไม่ปนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเลือกของสมมติของผมเนี่ยผมเคยซื้อของหญิงกลางไว้กับบำบัดพิเศษกลางเนี่ยถ้าผมกดเข้าไปผมก็จะเห็น จดหมายคงเหลือของผมนะครับด้านล่างเห็นไหมครับ ถ้ากดไปที่ทัณฑสถานหญิงกลางผมก็จะเห็นจดหมายคงเหลือของหญิงกลางนะครับตรงนี้นะครับหลังจากนั้นท่านก็ทำการระบุ เรือนระบุแดนให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดที่อัปโหลดรูปภาพได้เลยนะครับอัปโหลดรูปภาพ อัปโหลดรูปภาพเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัวอย่างไปก่อนนะครับ สมมติผมเลือกอันนี้นะครับ กด เลือกแล้วก็กดเขียนข้อความต่อได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกด้วยนะครับว่า หากท่านไม่ได้ใส่รูปไปในนี้นะครับท่านจะเขียนข้อความได้ 2,300 ตัวอักษรนะครับหากท่านใส่รูปเนี่ยท่านก็จะเขียนข้อความได้ 1,800 ตัวอักษรนะครับ อันนี้ผมใส่รูปเข้าไปผมก็จะเขียนได้แค่ตรงนี้มันก็จะมีแจ้งเตือนอยู่นะครับว่าเขียนได้ 1,800 ตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ผมจะลองพิมพ์ให้ดูนะครับท่านก็จะเห็นว่าพิมพ์ข้อความไปแล้ว22ตัวอักษรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพิมพ์ได้มากที่สุด 1,800 ตัวอักษรนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เนี่ยพอเราพิมพ์เสร็จนะครับ กด เสร็จนะครับแล้วก็กดที่ส่งข้อความได้เลย ส่งข้อความ ท่านก็จะเห็นนะครับตัวอย่างนะครับ ส่งข้อความท่านจะเห็นตัวอย่างนะครับ ถ้าโอเคเราโอเคนะครับจะแก้เปลี่ยนรูปภาพก็ได้นะครับกดที่แก้ไขนะครับถ้าท่านโอเคแล้วเนี่ยจะส่งจดหมายฉบับนี้ผู้ต้องขังก็กดที่ส่งข้อความได้เลยนะครับ หลังจากกดที่ส่งข้อความเนี่ยพอกดลงไปมันก็จะหมุนอย่างนี้นะครับให้ท่านรอสักครู่นะครับจนกว่ามันจะขึ้นว่าส่งข้อความสำเร็จอันนี้คือส่งข้อความสำเร็จแล้วนะครับ เมื่อมันก็จะมาเข้าในหน้าอันนี้เรียกว่าหน้าเสมือนแชทนะครับ พอจดหมายที่ท่านส่งไปเข้ามาในหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีสถานะบอกนะครับว่ารอพิมพ์แปลว่า จดหมายที่ท่านส่งมาเนี่ยเข้าระบบแล้วนะครับอยู่ระหว่างรอพิมพ์รอเจ้าหน้าที่มาพิมพ์ในวันรุ่งขึ้นเพื่อที่จะส่งเข้าไปในแดนนะครับ ตรงนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพิมพ์แล้วนะครับ สถานะรอพิมพ์จะเปลี่ยนเป็นว่าพิมพ์แล้วเพื่อให้ท่านทราบว่า จดหมายของท่านเนี่ยได้ถูกเจ้าหน้าที่พิมพ์ออกมาแล้วนะครับและได้ส่งเข้าแดนไปแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับส่วนจดหมายตอบกลับนะครับ ส่วนจดหมายกลับบ้านนะครับจดหมายกลับบ้านที่ท่านซื้อให้ผู้ต้องขังเนี่ย ท่านจะต้องรอผู้ต้องขังนะครับ เขียนจดหมายมาก่อนนะครับท่านถึงจะได้รับนะครับเขียนจดหมายส่งมาก่อนท่านถึงจะได้รับโดยที่ท่านจะสามารถสังเกตได้จากตรงนี้นะครับ อย่างช่องแรกในรายการข้อความของผมเนี่ยอุระเตโชเนี่ย ผมเนี่ยส่งหาได้6ฉบับนะครับแต่ผมยังไม่ได้ซื้อให้ผู้ต้องขังเลยนะครับผู้ต้องขังเลยตอบไม่สามารถที่จะตอบกลับได้เพราะผู้ต้องขังมีแค่0ฉบับนะครับ ส่วนในรายการที่มีนะครับก็คือตรงนี้นะครับนายธีระเตโชเนี่ยเรือนจำกลางคลองเปรมเนี่ยตอบกลับได้6ฉบับนะครับ ซึ่งผมซื้อให้เขาไปแล้ว10ฉบับนะครับเขาตอบกลับมาแล้ว4ฉบับผมกดเข้าไปดูนะครับ กดกลับเข้าไปดู เนี่ยนะครับเขาเขียนตอบกลับมาแล้ว4ฉบับเห็นไหมครับ จดหมายตอบกลับจากผู้ต้องขังนะครับจะมีกรอบเขียวนะครับท่านจะสามารถดูจากกรอบเขียวนะครับอันนี้จะเป็นจดหมายฝั่งซ้ายนี่จะเป็นของผู้ต้องขังนะครับ กดเข้าไปดูนะครับท่านก็สามารถที่จะขยายนะครับซูมได้นะครับ หรือว่าจะแคปหน้าจอเก็บไว้ดูก็ได้นะครับมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับหลังจาก แค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คอยสังเกตดูนะครับว่าส่งหากับตอบกลับเนี่ย มีอยู่กี่ฉบับนะครับท่านก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าตัวท่านเองเนี่ยเหลืออยู่กี่ฉบับและผู้ต้องขังเนี่ยเหลืออยู่กี่ฉบับนะครับ ประมาณนี้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับหลังจากเสร็จสิ้นก็ทำงานออกจากระบบนะครับ